เอาแล้วเหรอ
เอาแล้วเหรอ
เอาแล้ว
นั่น
นอนมีตั้งเยอะนะไปนอนนะ
พี่กล้าสาบานนะพี่หลับ
รู้เรื่องเลยเว็บเลย
อยู่ในจิตอยู่ในใจของเราทุกคนง่าย ๆเลย
เรื่อง
สามัคคีกันไว้แล้วไปด้วยกัน
นะฮะ
ขอให้มีความสามัคคี
แสดงว่า
แล้วก็พากันไป
ใครไปใครก่อน
พี่มาก่อนค่ะ
คุณพี่หลงไหม มา
โหน่งจะเป็นตัวเกินนะ อยู่ในทุกกลุ่มเลยนะครับ โอ้เอาละสามท่าน
ไปนงนี่ไปก่อน
ไปได้ทีละสองถ้าเกิดว่าจะไปเนี่ย เป้าหมายอยู่ฝั่งโน้น
ต้องไป
ไปให้ถึงนะ ถ้าล้มนะฮะต้องกลับมาตั้งต้นใหม่นะฮะพร้อมนะครับทุกอย่างพร้อม พร้อม ไปเอาละครับแล้วนะครับไป ไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปได้ไปได้ใจเย็นอย่าไปอย่าไปอย่าทวงอย่าทวงไปได้ไปได้นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไปได้ดีมากดีมากดีมาก เอาไว้อย่าไว้ ไปนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอย่าล้มอย่าล้มไปได้ไปไป ไปไปนิดเดียว ออกเอียงเอียงเอียงถึงฝั่งแล้วถึงฝั่งแล้วถึงฝั่งแล้วไปจะไปไปจะไปกลับไปนะครับไปแล้วเป็นคนเดียว ไปครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับคนเดียวง่ายหน่อยง่ายหน่อย เอาแล้วครับ ไปแล้วนะครับเรากลับไปได้นะครับสองคนโอ้โหเรื่องดีครับเรื่องดีครับมาดีมากครับ
ดีดีดี
โอ้นี่ลุ้นหน้าเดินเลย ระวังระวังเดียว เข้ามาเลยเอาละครับพร้อมขึ้นมาแล้วตีละครั้งตีละครั้ง
แม่
โอ้โห
ไม่เสียแรงเป็นลูกคุณปิยพงศ์
ถือว่า control ดีมาก
แข็งแรง
ใช้ได้
ดีมาก
ควบคุมดีมาก
จังหวะ
แล้วนี่ไปไปมานี่ วันนี้ถือว่าโหน่งใช้ได้ แต่แรงจะหมดในคู่ต่อๆไปเนี่ย อันตรายอันตราย
เพราะว่าต้องเจอทุกคู่
เอางี้ดีกว่าถามเปิ้ลดีกว่าว่าอยากให้ใครไปส่ง โอ้ยไม่ออก
ไม่เคยเห็นเกียงงอนกันจะแย่งทำงานเหมือนวันนี้เลย โอ้โห
เปิ้ล
เอาละ
เปิ้ลหันหน้าออกทางนู้น
เดี๋ยวผมว่าเพื่อความปลอดภัย คุณเท่งหันหน้าไปฝั่งนู้นครับรอดตัวไป พร้อมนะครับ พร้อม ไปเอาละครับไปแล้วครับไปแล้วครับใจเย็นครับไป ไปแล้วครับไปดีมากไปดีมาก ระวังระวังดีดีระวังดีระวังดีเดียวโอ้ไปดีมากไปดีมาก ไปเอาเร็ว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 เก็บไว้ได้เก็บไว้ได้ เอาละครับ
ยากตรงกลับหลังเนี่ย
ไปครับครับไปช้าช้าเสียเวลาเอาละครับดีนะครับ control ดีมากนะครับไม่ล้มเลยนะครับไปเกียร์ด้วยนะครับเอาละครับ มานะครับกลับนะครับกลับ ครับเร็ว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  ขึ้นไปครับขึ้นไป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  เร็ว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  เอาละครับไปแล้วครับไป เอาละครับไปเร็ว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 ไปแล้วครับลงไป
เดินตามหลังไปเร็ว
ไปเลยเลย
เร็วเร็วยืนได้แล้วไป นิดเดียว ไป
เร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ
โอ้โห
ตุ๊กกี้ต้องเป็นคนกลับมารับพี่นะ
พร้อม พร้อม ไปเอาละครับลุยแล้วครับเอาละครับโอ้ดีมากครับดีมากครับ ไปได้ไปได้นะครับโอ้โหเดินได้อย่างเดียวเดินได้อย่างเดียวเอียงแล้วครับไปดีมากครับไปดีมากครับเอาละครับไปนิดเดียว ไปนิดเดียวไปนิดเดียวไปได้ไปได้เอาละครับมาแล้วครับใครจะมาแล้วครับเอาละครับเอาละ มาแล้วครับ อย่าลังเล เอาละครับมาแล้ว มาแล้ว ไปได้ไปได้ลงไปได้ลงไปได้ต่อครับต่อแล้วครับไปได้ไปได้ครับไปเลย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 เอาละครับ ลงไปเลยครับลงไปเลยเอาละครับลงไป เอาละครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับเร็วเลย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 ไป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  เอาละครับไปนี่นะครับไปเลยไปเลยไปแล้วไปได้เลยเร็ว เร็ว เร็ว ไปได้ไปได้ไปได้ไปไปไป ไปไปไป ไป ไปเอาละครับดีมากดีมากนิดเดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียว ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไปได้ ไปได้ ไปได้ เลยมาเลยมาเลยเข้าไปเข้าไปทีละครั้งทีละครั้งทีละครั้ง ทีละครั้งทีละครั้ง เร็วคนละครั้งคนละครั้ง โอ้
รู้หมดแหละ
โอ้โหวางแผนไป
สรุปทีมเมื่อกี้3นาที16แต่ว่าทีมนี้คุณแท้คุณตุ๊กกี้3นาที12 วินาที
โอ้โห ถือว่าเยอะเกินไปเยอะเกินไปนะฮะ
เยอะเกินไปนั่นแสดงว่าข้อนี้นะคะคุณแตงโมรับไป1คะแนน
ไปต่อไปเลยครับ
ตู้มหาสมบัติกับกาแฟเบอร์ดี้ไอซ์คอฟฟี่ค่ะ
เชิ ญ